ข้าพระเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณป่าอิสิปนนณมริคทัยวันใกล้พระนครปารณสีณนะที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุปัญญวคัคคีมาแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกสุทั้งหลายส่วนสุดสองอย่างนี้อันบนรรปะชิตไม่ควรเสพส่วนสุดสองอย่างนั้นเป็นไหนคือการประกอบตนให้พัวพุ์ด้วยกามมาสุขในกามทั้งหลายเป็นของเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์1การประกอบความลำบากแก่ตนเป็นทุกข์ไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์1ข้อปฏิบัติอันเป็นสายกลางไม่เข้าไปใกล้ส่วนสุดสองอย่างเหล่านี้อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว กระทำจักสุกระทำยานย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานข้อปฏิบัติอันเป็นสายกลางนั้นเป็นฉะไหนคืออริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8นี้แหละซึ่งได้แก่ความเห็นชอบความดำริชอบ วาจาชอบการงานชอบเลี้ยงชีพชอบเพียรชอบระลึกชอบตั้งใจชอบข้อปฏิบัติอันเป็นสายกลางนี้แหลอันตถาคตได้ตรัสรูแ้แรงกระทำจักสุกระทำยานย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานดูก่อนภิกษุทั้งหลายทุกขะอริยสัตว์นี้แลคือความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข ความประจวบด้วยสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ความรัดพร,รากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้แม้ข้อนั้นก็เป็นทุกข์โดยย่ออุปทานขันห้าเป็นทุกข์ ทุกขสมุททะอริยสัต์นี้แหลคือตัณหาอันทำให้มีพบใหม่ประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจความเพลิดเพลินยิ่งนักในอารมณนน์นั้นๆได้แก่การมาตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา ทุกขะนิโรธอริยสัตว์นี้แลคือความดับด้วยการสำรอกโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั่นแหละความสละความวางความปล่อยความไม่อะไรทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัตว์นี้แลคืออริยมรรคประกอบด้วยองค์8ประการ ซึ่งได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากรรมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักสุยาน ปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้ทุกขะอริยสัจจสุยานปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขะอริยสัจนันควรกำหนดรูจากสุยานปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าทุกขะอริยสัจนันเรากำหนดรูแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจากสุยานปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้ทุกขสมุทยะาริยรสั์จกสุยานปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าทุกขสมุทยะอริยสัตยนนควรละจักสุยานปัญญาวิช,ชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าทุกขสมุทยะอริยสัตน์นน เราละแล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักสุยานปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้ทุกขนิโรธอริย,ยสัจจักสุยาน ปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าทุกขะนิโรธอริยสัจนัน้นควรกระทำให้แจ้งจักสุยานปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าทุกขะนิโรธอริยสัตน์นนเรากระทำให้แจ้งแล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักสุญาปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจากสุญาาปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนันควรเจริญจักสุยานปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนัน เราจะเริญแล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลายญาณทัศนะความรู้ความเห็นตามความเป็นจริงมีวนรอบสามอย่างนี้มีอาการสิองในอริยสัจสีเหล่านี้ของเรายังไม่บริสุทธิ์เพียงใดเราก็ยังไม่ปฏิญญาณตนว่า เป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะพราามเทวดาและมนุษย์เพียงนั้นก็เมื่อใดญาณทัศนะความรู้ความเห็นตามความเป็นจริง มีวนรอบสามอย่างนี้มีอาการสิองในอริยสัตว์สเหล่านี้ของเราบริสุทธิ์ดีแล้วเมื่อนั้นเราจึงปฏิญญาณตนว่าเป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณะพรามเทวดาและมนุษย์ก็ยานนทศนะได้ปังเกิดขึ้นแก่เราว่าวิมุติของเราไม่กำเริบชาตินี้เป็นชาติที่สุดบัตรนี้พบใหม่ไม่มีพระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระพุทธพจนี้แล้ว ภิกษุปัญญวัคคีปลื้มใจชื่นชมภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคก็เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสไวยากรณะภาสิทธินี้อยู่ดวงตาเห็นธรรมอันปราศจากทุลีปราศจากมนทินได้เกิดขึ้นแก่ท่านโกนทัญญะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้น เป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับเป็นธรรมดาก็เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงประกาศธรรมจักแล้วพวกภุมมะเทวดาได้ประกาศว่านั่นธรรมจักอันยอดเยี่ยมอันพระผู้มีพระภาคทรงประกาศแล้วณนะป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ใกลพระนครพ,รครพาราสีอันสมณะพรหมามเทวดามารพรหมหรือใครๆใ,ในโลกประกาศไม่ได้พวกเทพชั้นจตุมหาราชได้ฟังเสียงของพวกภุมมะเทวดาแลว้วพวกเทพชั้นดาวดึงได้ฟังเสียงของพวกเทพ ฉันจะตุมหาราชแล้วพวกเทพชั้นยามาได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นดาวดึงแล้วพวกเทพชั้นดุสิตได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นยามาแล้วพวกเทพชั้นดิมมานรดีได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นดุสิตแล้ว พวกเทพชั้นปารณิมิตตะวสวะตีได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นดิมานอารดีแล้วพวกเทพที่นับเนื่องในหมู่พรหมได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นปารณิมิตตะวะตะว,ะต,ะวะตีแล้วได้ประกาศว่านั่นธรรมจักอันยอดเยี่ยม อันพระผู้มีพระภาคทรงประกาศแล้วณป่าอิสิปตนะมรุคททยวันใกล้พระนครปาราณสีอันสมณะพรหมามเทวดามารพรมหรือใครๆใ,ในโลกประกาศไม่ได้โดยขณะนั้นโดยครู่นั้นเสียงได้ระเบือ ขึ้นไปจนถึงพรหมโลกด้วยประการชนีก็เหมือนโลกธาตุนีสะเทือนสะทานหวันไหวทั้งแสงสว่างอันยิ่งหาประมาณไม่ได้ได้ปรากฏแล้วในโลกล่วงเทวานุภาพของพวกเทพพยดาทั้งหลายครั้งนั้นพระผู้มีพระภาค ได้ทรงเปล่งอุทานว่าโกนทัญญะได้รู้แล้วหนอโกนทัญญะได้รู้แล้วหนอเพราะเหตุนั้นคำว่าอัญญากนทัญญะจึงได้เป็นชื่อของท่านโกนทัญญะด้วยประการชนีและ